สวัสดีค่ะคุณผู้ชม การโยงใยวัฒนธรรมที่เก่าแก่ให้คืนกลับมาในยุคของโลกสมัยใหม่ แพทว่ามันไม่ง่ายเลยละค่ะ แต่จริงๆแล้วถ้าทุกถิ่น ทุกเมือง ทุกที่ ตั้งใจและมุ่งมั่น มองเห็นและลงมือทำ สิ่งนั้นๆก็จะสำเร็จค่ะ วันนี้แพทจะพาคุณผู้ชมไปร่วมย้อนคืน ย้อนวันเวลาไปกับเมืองน่ารักที่เราจะหลงรัก เขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ จากตัวเมืองอุบลราชธานี ใช้เส้นทางอุบลราชธานีเขมราฐ มาตามถนนชยางกูล ถึงแยกวนารม เลี้ยวขวาไปตามถนนเลี่ยงเมืองประมาณ 4 กิโลเมตร เข้าแยกอุบล อำเภอตราการพืชผล เลี้ยวซ้าย แล้วมุ่งหน้าเข้าอำเภอเขมราฐ ตรงไปอีกประมาณ 55 กิโลเมตร ก็จะถึงเขมราฐแล้วค่ะ เขมราฐเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ซึ่งตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขงเลยค่ะ มาวันนี้แพทจะมาเรียนรู้วิถีชีวิต และก็รู้จักกับคำว่าเขมราฐให้มากขึ้นค่ะ ถ้าพูดถึงจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดในภาคอีสานค่ะ ที่เรียกว่าเป็นจังหวัดที่มีความเป็นมายาวนาน แล้วก็เป็นจังหวัดที่มีความเจริญมากๆ จะเห็นได้ว่ามีอำเภออยู่หลายอำเภอมากๆนะคะ ถือว่าเป็นศูนย์รวมของความเจริญจังหวัดหนึ่งในภาคอีสานเลยก็ว่าได้ค่ะ ใครมาเขมราฐนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากจะชิมของกินของฝากอร่อยๆเนี่ย ต้องมาที่นี่เลยค่ะ บ้านป้าจันนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นสุดยอดกล้วยตากเลยใช่ไหมคะป้าจัน
จ้ะ
อันนี้เป็นกล้วยน้ำว้าใช่ไหมคะกล้วยที่ใช้นี่ก็คือจะต้องเป็นกล้วยสุกงอมด้วยใช่ไหมคะ
จ้ะ จ้ะ
กว่าที่จะออกมาเป็นกล้วยตาก มันต้องเริ่มยังไงบ้างคะป้า
ปอก
ต้องปอกก่อนเนอะ <laughs> ขั้นแรกเลยปอกก่อน
<laughs> ก็ปอกก่อน ปอกก่อน
แล้วพอเสร็จแล้วต้องทำไงต่ออะคะ
แล้วก็มาทิกให้กล้วยมันเสมอให้มันนุ่มนะคะ
แล้วก็ไปตาก
ทิกก็หมายถึงให้มัน เสมอกันให้มันลูกมันนุ่มขึ้นอ่ะ
อ๋อให้มันนุ่มขึ้นก็คือต้องทำก่อนแหละถ้าไม่ทำมันจะไม่นุ่มใช่ไหมคะ
จ้า ใช่แล้วก็นำไปตากตากที่โรงตาก
ตาก
ตากวันหนึ่งแล้วทีนี้เราก็มาเก็บเส้นนี่ตรงเส้นมันนี่
อันนี้คือตากกี่วันแล้วนะคะป้า
2 วันค่ะ
2 วัน
เราก็เอาไปตากอีกเอาไป
เอายังกินไม่ได้อีกเหรอ
ไม่ได้เอาไปตากอีก
ต้องเอากล้วยมาทำอะไรต่อคะ
เอามาทำให้มันตีให้มันงาม
เพิ่งรู้เหมือนกันนะคะว่ากล้วยตากเนี่ยจริงๆแพทคิดว่ามันง่ายนะคือมันก็ขั้นตอนไม่เยอะมากแต่ว่าเวลาที่ใช้เนี่ยเยอะนะคะคือต้องประมาณกี่วันนะคะ ถึงจะเสร็จออกมากินได้แล้วเนี่ยค่ะ
5 ถึง 6 วัน
5 ถึง 6 วันเลยเนอะ
ค่ะ
โอ้โหและนี่อันนี้หน้าตา เสร็จเรียบร้อยแล้วหน้าตาจะสีสันออกมาแบบนี้นะคะ กลิ่นหอมมากด้วยค่ะ มันนุ่มมากเลยค่ะ คืออันนี้เราไม่ได้ใส่น้ำตาลหรือว่าน้ำผึ้งอะไรเพิ่มใช่ไหมคะ
บ่ได้ใส่
เป็นกล้วยธรรมชาตินะคะ 100% แค่ผ่านกระบวนการแต่ว่ามันมีความหอมของกล้วยแล้วก็หวานโดยไม่ต้องใส่อะไรเลยนะคะ
ธรรมชาติ
แล้วก็ที่สำคัญนุ่มมากๆเลย อร่อยมากๆเลยอ่ะ ตั้งแต่เข้ามาที่นี่นะคะ แพทก็สะดุดตาไปกับบ้านอาคารตึกแถวเก่าๆนะคะ ซึ่งส่วนมากเนี่ยจะเป็นบ้านเรือนไม้ แพทว่าน่าจะมีอายุหลายสิบปี หรือบางหลังเนี่ยอาจจะเป็น100 ปีด้วยซ้ำไปค่ะ บางหลังอาจจะผุมีไม้ผุพังไปบ้างนะคะ แต่ว่าเนี่ยแหละค่ะที่แพทว่ามันเป็นเสน่ห์ของบ้านในลักษณะนี้ค่ะ นอกจากชื่นชมความสวยงามของบ้านเก่าเหล่านี้แล้วนะคะ เรายังได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของเขมราฐด้วยค่ะ ในบริเวณศูนย์กลางของชุมชนเนี่ยก็จะมีการจัดแสดงนิทรรศการผ่านทางภาพถ่ายนะคะ บางภาพเนี่ยมีอายุมากกว่า100 ปีแล้วค่ะทำให้แพทเนี่ยได้เข้าใจถึงประวัติความเป็นมาของเขมราฐมากยิ่งขึ้นค่ะ
อำเภอเขมราฐแต่ก่อนเป็นเมืองเขมราษฎร์ธานี ได้รับโปรดเกล้าจากรัชกาลที่ 2 เขมราฐได้ถูกยุบถูกปรับเปลี่ยนเป็นอำเภอ ในปี 2452 ก็เลยมาใช้คำว่าอำเภอเขมราฐ แล้วก็เขียนกันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมามาเป็นราชถอฐาน ครับก็เป็นอำเภอเขมราฐที่ใช้ถอฐานมาถึงปัจจุบันนะครับเขมราฐตั้งเมื่อ 2357 นะครับ 200 ปีที่ผ่านมานะครับ แต่ภาพชุดนี้นะครับเป็นภาพที่นักสำรวจชาวฝรั่งเศสเข้ามาในพื้นที่เขมราฐ
ค่ะ
อันแรกจะเป็นภาพวาดเข้ามาถึงเขมราฐเมื่อปีพศ 2410
อันนี้เป็นภาพถ่ายจริงๆเลยไหมคะ
ภาพถ่ายจริงนะครับเป็นพศ 2434 อันนี้จะเป็นช่วงที่ กล้องถ่ายภาพน่าจะเริ่มเข้ามาใช้แพร่หลายแล้วนะครับจะเป็นภาพขาวดำภาพเลยเห็นการแต่งกายเห็นเครื่องใช้เห็นอาคารบ้านเรือนนะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นหนึ่งในความภูมิใจที่เราสามารถสืบค้นหาได้นะครับ อันนี้จะเป็นปี 2520 นะครับ รอบแรกท่านมาที่เยี่ยมทหารที่ค่ายนาแวง
ค่ะ
2518 นะครับ 19 พฤศจิกายนนะครับอ๋อนี่เหตุการณ์น้ำท่วมเมื่อปี 2521 นะครับ
ค่ะ
คือภาพชุดนี้แต่เดิมผมก็เก็บเป็นของผมอยู่ มีโอกาสได้มาจัดแสดงมาทำเนี่ยก็เอามาเผยแพร่ให้คนเขาก็มีคนเขมราฐก็เอาภาพมาให้นะครับ
แล้วอย่างการรวบรวมภาพถ่ายมาอย่างเงี้ยค่ะ มันมีประโยชน์สำหรับคนในพื้นที่ท้องถิ่นของเราบ้างไหมคะ
ก็ถือว่ามีมากนะครับ มันก็เป็นการได้เรียนรู้ได้ศึกษาเรื่องราวที่ผ่านมาผ่านภาพถ่าย
ในส่วนของนักท่องเที่ยวเนี่ยแพทว่ามีประโยชน์มากๆเลย เพราะว่าพอได้มาดูภาพต่างๆ เหล่านี้เนี่ยเรามีความเข้าใจแล้วก็รู้จักเขมราฐมากขึ้นเยอะเลยค่ะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะคะ แพทเชื่อว่าเป็นจุดเริ่มต้นเล็ก ๆ แต่ว่าในอนาคตอีกสักพักหนึ่งเนี่ยน่าจะมีการขยับขยาย แล้วก็พัฒนาเพิ่มเติมไปอีกเยอะเลยนะคะแล้วก็ภาคภูมิใจแทนคนที่นี่จริง
ครับ
ๆ ค่ะ ที่มีการบันทึกเรื่องราวต่างๆนะคะ แล้วก็ทำให้คนในพื้นที่เนี่ยได้ภาคภูมิใจไปกับประวัติศาสตร์ แล้วก็ความเป็นตัวตนของตัวเองด้วยค่ะ มาครั้งนี้นะคะแพทตั้งใจที่จะมาเรียนรู้ความน่ารักของถนนคนเดินที่นี่ค่ะ เขาบอกว่าถนนคนเดินที่นี่เนี่ยมีความพิเศษมากๆนะคะ เป็นถนนคนเดินเล็ก ๆ แต่ว่ามีเสน่ห์หลายอย่างเลย เดี๋ยวไปดูกันว่าจะมีความน่ารักน่าสนใจขนาดไหนค่ะ ตอนนี้นะคะแพทเดินอยู่ที่ถนนคนเดินเขมราษฎร์ธานีค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลเขมราฐอำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ซึ่งสองข้างทางนะคะ เวลาช่วงประมาณเย็นๆ 4-5 โมงแบบนี้เนี่ยก็จะเริ่มมีผู้คนมาวางแผงขายของกันแล้วค่ะ แล้วถ้ามองไปสองข้างทางนะคะ เราก็จะได้เห็นเป็นอาคารไม้เก่าแก่นะคะ อายุหลายสิบปีเลย แพทว่ามันเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของที่นี่เลยค่ะ แล้วก็จากหัวถนนที่แพทเดินมานะคะ ไปจนถึงสุดนู่นเนี่ยระยะทางประมาณ 300 เมตร ไปดูกันบ้างดีกว่าว่าวันนี้เนี่ยจะมีอะไรที่น่าซื้อน่ากินกลับไปบ้างค่ะ
เห็นแม่ค้าเนาะที่เขาใส่ชุดเดิมๆอ่ะเออน่ารักดี
นอกจากของกินเยอะแยะมากมายนะคะวันนี้แพทเดินมาเจอเป็นเสื้อคล้ายๆกับคอกระเช้านะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเสื้อคอกระเช้าหรือเปล่าคะ เป็นคอกระเช้า แล้วก็ไม่ต้องไปหานางแบบที่ไหนนะคะ เพราะว่าแม่ค้าใส่เองเลย <laughs> สวยด้วย แล้วเวลาที่เราเห็นแบบนักท่องเที่ยวหรือว่าคนพื้นบ้านที่นี่เขาใส่ชุดแบบนี้รู้สึกยังไงบ้างอะคะ
ดีใจค่ะ ชอบแล้วก็อยากให้ทุกๆคนใส่แบบนี้แบบดูย้อนยุคอะไรอย่างนี้ถึงสมัยอดีตอดีต
ก็ภูมิใจในความเป็นเอกลักษณ์ของเราด้วยเนาะ
ค่ะ ใช่ใช่
ข้าวต้มมัดตะโก้ ขนมสอดไส้ นี่ ขนมโบราณน่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ เดี๋ยวจะได้ลองทำสายไหมเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะ <laughs> ตื่นเต้นมากเลย เคยแต่กินไม่เคยทำ เป็นสายไหมที่รูปร่างประหลาดที่สุดในโลกค่ะ <laughs> เอ๊ะ <laughs> ฝีมือแพทค่ะ อร่อยรสสตรอเบอรี่ด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ อันนี้มันแคนตาลูปพันธุ์อะไรอะคะ พันธุ์ออสเตรเลียมันลูกเล็กขนาดนี้เหรอคะ นี่ค่ะ เดินมาเจอเลยเป็นกล้วยตากกับมะเขือเทศเชื่อมนะคะ ซึ่งเพิ่งไปดูวิธีการทำมาตอนนี้มาวางขายอยู่ที่ตลาดถนนคนเดินนี่แล้วค่ะ ขายดีไหมคะ ขายดีเนาะขายดีๆนะคะ ขอบคุณนะคะ อันนี้หน้าตาแปลกมากเลยค่ะ นี่คืออะไรเหรอคะ
อาหารโบราณค่ะเนี่ยถ้าภาคกลางเขาเรียกว่ามะแนมแต่ถ้าที่เขมราฐเขาเรียกว่าแหนมหนังหมู
แหนมหนังหมูนะคะ
ค่ะ
หน้าตาแบบนี้ไม่เคยเห็นเลยค่ะ
ไม่เคยค่ะคนโบราณจะมี
อ๋อ
<laughs> เรากินกับใบชะพูนะคะ
อยากลองชิมมั่งอะค่ะ
น้องลองชิมนะคะ มันจะมีเปรี้ยว แล้วก็หวาน
มันจะ คล้ายๆอารมณ์กินเมี่ยงด้วยมันจะมีแบบใบเหมือนใบชะพลูมีกลิ่นของสมุนไพรด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ ใบทองหลางใบทองหลางนี่ไม่ค่อยมีนะคะอยู่เขมราฐนี่
แพทว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมากเลยค่ะสำหรับคนที่นี่ที่ยังอนุรักษ์ของกินแบบโบราณเอาไว้นะคะทำให้วันนี้เนี่ยแพทได้มีโอกาสมาลองชิมของกินแบบโบราณโบราณซึ่งแพทว่ามันหากินไม่ได้ง่ายๆเลยค่ะ สิ่งหนึ่งที่แพทประทับใจมากเลยนะคะ ก็คือวัฒนธรรมในการแต่งกายของคนที่นี่ค่ะ คือเวลาเดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยเราจะมีโอกาสได้เห็นคนที่นี่เนี่ยเขาใส่ชุดพื้นเมืองของเขานะคะ ตั้งแต่รุ่นแบบเด็กเล็ก ๆ ไปจนถึงรุ่นวัยสูงอายุ คือทุกคนเนี่ยเขาแต่งกายกันในชุดพื้นเมือง แล้วก็มันดูน่ารักค่ะ แล้วก็สวยงามในแบบของเขาแพทไปพูดคุยกับใครเนี่ยทุกคนก็จะตอบเลยค่ะว่าเขาชอบแล้วก็รู้สึกมีความสุข ภูมิใจที่ได้ใส่ชุดแบบนี้ค่ะ อย่างที่เห็นตรงนี้เนี่ยนะคะ โอ้โห เยอะมากๆเลยค่ะแม่ๆแต่ละคนนี่ให้ดูนะคะ ก็คือมารวมตัวถ่ายรูปกันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วลายนี่เป็นลายของเฉพาะของอีสานเลยหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
อ๋อลายจก
อีสานค่ะ
อย่างด้านล่างอันเนี้ย
อันนี้เป็นผ้าถุงมัดหมี่ที่ย้อมคลามค่ะ เป็นสีคราม
คุณยายอันนี้วันนี้นุ่งอะไรคะ
ผ้าฝ้ายตีนจกค่ะทอมือค่ะ
ทุกคนเป็นยังไงรู้สึกยังไงบ้างกับการได้มาใส่เสื้อผ้าท้องถิ่นแบบนี้ค่ะ
ก็รู้สึกว่าดีใจเพราะว่ามันเป็นท้องถิ่นของชาวบ้านของเราเป็นทางภาคอีสาน
นี่แพทเห็นทางนู้นนี่คือมีการประกวดกันด้วยใช่ไหมคะ เป็นประกวดอะไรอะคะ
แต่งกายชุดพื้นบ้านพื้นเมืองค่ะ จะมีเด็กอายุไม่เกิน 8 ปี แล้วก็มีประชาชนทั่วไป คือเราอยากรณรงค์การแต่งกายชุดพื้นบ้านพื้นเมือง ซึ่งตั้งแต่สมัยปู่ย่าตาทวดจะได้เด็กๆเขาจะได้รู้ คนรุ่นใหม่จะได้รู้ว่าตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตาทวดเนี่ยเขาแต่งตัวยังไง
มื้อนี้ดีใจหลายที่มีโอกาสเข้ากิจกรรมถนนคนเดินเขมราฐ200 ปี
ถ้าหากว่าการนำร่องของเราประสบความสำเร็จนะคะอำเภอเขมราฐของเราคือถนนคนเดินตรงนี้จะเป็นแฟชั่นผ้าสิ้น
โอ้โห
ที่หนึ่งของประเทศไทยเลยค่ะ
<laughs>
คือถ้ามันเป็นไปได้อย่างวัยรุ่นทุกวัยสามารถใส่ผ้าไทยผ้าสิ้น มาเดินถนนแถวนี้แบบไม่เขินได้นะโอเคเลยคือจะเป็นจุดดึงดูดของอำเภอเขมราฐเลย ภูมิใจค่ะ
เริ่ม1 2 3 4ครับช่วงนี้ ทางทีมงานหมอลำ อำเภอเขมราฐพี่น้องมาซื้อสิ่งซื้อของก็มีโอกาสได้ฟังหมอลำนำได้พบปะสังสรรค์คนเบยเห็นกันมาเลาะถนนคนเดินก็ที่เห็นกัน แม่นว่าเอาดื้อกันพอเอ้ยพอสวัสดีดอกครับน้อมน้อมวันท่ามันได้เป็นเวลามาเห็นพี่น้อง พี่น้องนี่สุปีสุขน้องใจซื่นยินดีเสียมาเบิ่งเวทีป่าดกน้ำใหม่
ในถนนคนเดินก็ผ่านมา 1 ปีนะครับครบรอบ 1 ปีก็ถือว่าสำเร็จในระดับหนึ่งนะครับ ความร่วมมือของชาวบ้านนะครับ ของชาวบ้านทั้งฝั่งผู้ซื้อผู้ขายนะครับ
เราห้ามความเจริญไม่ได้ ห้ามความเปลี่ยนแปลงไม่ได้ แต่เราสามารถรักษาแนวทางของมันที่จะเดินต่อไปได้สมควรที่จะเก็บรักษา
ถ้าบางอย่างเป็นธุรกิจเกินไปมันก็จะทำลายวิถีเดิมๆมันหมดไป อาจจะแบบว่าถ้ามีระบบทุนนิยมเข้ามาเยอะ ถ้าเกิดว่าตรงไหนพออนุรักษ์ได้ปุ๊บเสร็จปุ๊บคนมีตังเข้ามาเขาก็มา modify ทำ modern ขึ้นมาคน ก็อยากให้คนมาเยอะ แต่ว่าไม่อยากให้ทำลาย
ที่เขาบอกกันว่าถนนคนเดินเขมราฐเป็นถนนคนเดินที่มีเสน่ห์ วันนี้แพทเข้าใจแล้วค่ะว่าเสน่ห์ตรงนั้นเนี่ยมันคืออะไร มันก็คือรอยยิ้ม ความสนุกสนาน แล้วก็บรรยากาศที่อบอวลไปด้วยมิตรภาพของคนที่นี่นะคะ แพทรู้สึกได้เลยค่ะว่าคนที่นี่เนี่ยเขาไม่ได้มาค้าขายเพื่อที่จะต้องการกำไรอะไรมากมาย แต่ว่าสิ่งที่เขาต้องการก็คือการมาพบปะ มาพูดคุย แล้วก็ได้ย้อนเวลากลับไปในบรรยากาศแบบวันๆค่ะ
หากเด้อน้องข้าพเจ้าเบอร์เคยมาฟังผมมือนี้เสียงไหวตาทางห่างจากนี้ยังบ่ขับขัดสนห่างจากนี้ยังบ่ขับขัดสนพอได้เรียนมาดู10 ปีกว่า
เขมราฐโดยสภาพนะครับ ส่วนหนึ่งจะเป็นติดแม่น้ำโขง ที่ดินริมฝั่งโขงที่เป็นดินที่อุดมสมบูรณ์มากนะครับ ก็จะมีการทำสวนนะครับ หน้าน้ำลดชาวบ้านเขาก็จะปลูกผัก
อาหารพื้นถิ่นแบบเขมราฐนะคะ ก็อร่อยไม่แพ้ที่ไหนเลยค่ะ วันนี้ได้ลงมือทำ3อย่างด้วยกันค่ะ ก็คือหมกหน่อไม้อ่อมปลาดุก แล้วก็แจ่วน้ำผักค่ะ แล้วคำว่าน้ำผักเนี่ยค่ะมันทำมาจากอะไรอะคะแม่
ทำจากผักกาดค่ะ มันก็จะเป็นลำขึ้นแล้วมีดอก
ค่ะ
ก็เอามาทำหมดทั้งดอกทั้งใบมันอะเอามาบ่มไว้สัก3-4 วัน5 วันนี่แหละประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็มาต้มใส่ข่าใส่เกลือลงไป แล้วก็เคี่ยวให้มันแห้ง
แม่น้อยค่ะ อันนี้ที่ตำอยู่นี่มีอะไรบ้างคะ
มีใบยะนางกับข้าวแช่ค่ะ
อ๋อข้าวแช่แล้วก็
ข้าวเบือเขาเรียกข้าวเบือบ้านเราอีสานเรียกข้าวเบือค่ะ
อ๋อ อันนี้เริ่มพอใช้ได้แล้วใช่ไหมคะแม่คะ
ค่ะได้แล้วค่ะ แล้วก็กรองเอา
อ๋อ
อากาศมันทิ้ง
อันนี้เราเอาแต่น้ำของมัน
ค่ะเอาแต่น้ำมัน
ได้แล้ว ค่ะแล้วไอ้หน่อไม้ที่ใช้อันนี้คือเป็นหน่อไม้แบบไหนอะคะ
หน่อไม้สดค่ะ
หน่อไม้สด
ค่ะ
อันนี้อะค่ะแม่อันนี้ปลาร้าต้ม
ปลาร้าต้ม ค่ะ
อุ๊ยอันนี้ผัก
ผักขะแยงคนลาวขึ้นผักขะแยง
ขะแยง ผักขะแยงอันนี้ไม่เคยเห็นเลยค่ะ
ผักสังค่ะหอมค่ะ เวลาเรานึ่งมันจะหอม
ค่ะ กลิ่นมันจะแบบเย็นๆหน่อยเนาะ
เอาหน่อไม้ใส่น้ำโขกนี่
อันนี้ใส่อะไรต่อคะ
ต้องใส่ข้าวเบือค่ะ
ใส่หมดไหมคะแม่
ค่ะ
แล้วอย่างปลาร้าต้มนี่เราทำนานไหมคะแม่คะ
เป็นปีเลยค่ะจึงจะกิน
อืม
ต้องใส่ตัวนี้ค่ะเพราะใส่ตัวนี้มันหอม
เอาใบแมงลัก
ผักอีตูก็ใส่ได้ค่ะ
ผักอีตู
ค่ะผักเบงลักนั่นแหละ
อ๋อ ที่นี่เรียกผักอีตูอะคะ
ค่ะเขาเรียกผักอีตู
ผักอีตูโอ้สีเริ่มสวยแล้ว
ทีนี้ ตัวสุดท้ายคือตัวนี้
นี่ตะกี้ที่เราตำ
ตัวนี้ตัวสำคัญค่ะตัวนี้ มันจะเห็นเขียวน้ำเขียว
ประมาณนี้นะคะแม่อีกหน่อยไหมคะ
จ้ะ เลยค่ะแล้วก็ใส่นี่
20 นาทีงั้นทิ้งไว้ก่อนเดี๋ยวเราไปทำอีกอย่างหนึ่งเนาะ
กินได้ จ้ะ
อันนี้แจ่วน้ำผักใช่ไหมคะ
ค่ะทานผักหอมก่อนค่ะ
หั่นผักหอม
หอมหอม ใส่ชีหอมจึงหอม
ชอบทานเผ็ดๆหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่แซ่บเนอะแม่เนอะ แม่ค่ะแล้วแจ่วน้ำผักอันนี้เขากินกับอะไรอะคะ
ถ้าแท้อร่อยนะคะ ถ้าข้าวก็เป็นข้าวเหนียวค่ะ
ข้าวเหนียว
แล้วก็ปลาแห้งแล้วก็เนื้อเด็ดเดียว
อ๋อ
แล้วก็ผักนึ่งผักลวก
ใส่หมดเลยนะคะ
ค่ะใส่ผักทุกอย่างใส่ผักตัวนี้ก็กัน ใส่ผักแมงลักเลยค่ะสุดท้ายคือใส่ผักแมงลัก ออมปลาดุกแล้วแล้วเลยค่ะไม่ชิมกันเด้อค่ะเด้อหมดทุกคนเด้อค่ะเด้อ
นี่ กินอิ่มแล้วนะคะ คุณป้าก็ยังใจดีค่ะทำขนมแถมมาด้วยค่ะ ขนมอันนี้เนี่ยหาทานไม่ได้ง่าย ๆนะคะ ชื่อว่าขนมฝักบัวค่ะ พอขนมทอดร้อนๆขึ้นมาเนี่ยคุณป้าก็จะเอาขนมเนี่ยไปวางบนกะลาที่คว่ำไว้ทำเพื่อสะเด็ดน้ำมัน แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือทำให้ขนมเนี่ยมีรูปทรงที่สวยงามด้วย ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องเล็ก ๆนะคะ แต่แพทว่ามันเป็นภูมิปัญญาที่น่ารักแล้วก็น่าจะเก็บเอาไว้ด้วยค่ะ สำหรับของฝากนะคะ นอกจากกล้วยตากแล้วเนี่ยก็ยังมีอีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจค่ะ นั่นก็คือแหนมใบมะยมค่ะ แหนมใบมะยมเนี่ยก็คือเขาจะเอาแหนมไปห่อด้วยใบมะยมนะคะ ก่อนที่จะห่อด้วยใบตองอีกหนึ่งชั้น ใบมะยมตัวนี้เนี่ยจะช่วยให้แหนมเนี่ยอยู่เก็บรักษาได้นานขึ้นค่ะ แล้วก็เราสามารถที่จะทานแหนมเนี่ยคู่กับใบมะยมไปได้เลยนะคะ ก็จะเป็นรสชาติที่อร่อยไปอีกแบบหนึ่งค่ะ วันวานที่แสนงดงามที่แพทได้ร่วมย้อนเวลาไปกับถนนคนเดินเขมราฐ สะท้อนให้แพทเห็นอะไรหลายอย่างเลยค่ะ เห็นความรักในวัฒนธรรมที่ทุกคนช่วยกันเก็บช่วยกันสร้าง แสดงออกมาผ่านทางเครื่องแต่งกาย อาหารและบ้านเรือน ซึ่งที่นี่มีอยู่ครบเลยค่ะ เชื่อว่าความสวยงามแบบนี้คงจะไม่สูญหายไปจากเมืองที่แสนงดงาม นามว่าเขมราฐอย่างแน่นอนค่ะ ก่อนที่จะจากกันไปวันนี้นะคะ แพทขอทิ้งท้ายกับคำสั้นๆ แต่จริงใจ ฮักนะ เขมราฐ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ